什么 อะไร 你叫什么名字？เธอชื่ออะไร 我叫小英 ฉันชื่อเสี่ยวอิง 你喜欢吃什么？เธอชอบกินอะไร 我喜欢吃炸鸡 ฉันชอบกินไก่ทอด 谁 ใคร 他是谁？เธอเป็นใคร 她是我的外婆 เธอคือคุณยายของฉัน 他们是谁？พวกเขาเป็นใคร 他们是我的好朋友 พวกเขาคือเพื่อนสนิทของฉัน 哪你是哪国人？เธอเป็นคนประเทศไหน 我是泰国人 ฉันเป็นคนไทย 你喜欢哪种菜？เธอชอบอาหารประเภทไหน 我喜欢中国菜 ฉันชอบอาหารจีน 哪儿 หรือ 哪里他住在哪儿 หรือ 他住在哪里 เขาอาศัยอยู่ที่ไหน 他住在曼谷 เขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ 你的钱包在哪儿？หรือ 你的钱包在哪里？กระเป๋าตังของเธออยู่ที่ไหน 我的钱包在房间里 กระเป๋าตังของฉันอยู่ในห้อง 什么时候 เมื่อไหร่ 你什么时候去清迈？เธอจะไปเชียงใหม่เมื่อไหร่ 我下个月去清迈 ฉันจะไปเชียงใหม่เดือนหน้า 他的生日是什么时候？วันเกิดของเขาคือเมื่อไหร่ 他的生日是6月8号 วันเกิดของเขาคือเดือนหกวันที่8为什么 ทำไม 你为什么学习汉语？ทำไมเธอถึงเรียนภาษาจีน 因为我要跟中国人交朋友 เพราะว่าฉันอยากจะทำความรู้จักกับคนจีน 你为什么不爱吃甜品？ทำไมเธอถึงไม่ชอบกินขนมหวาน 因为我不要长胖。เพราะว่าฉันไม่อยากอ้วน 几 กี่ ใช้ถามจำนวนเลขน้อยกว่า 12你有几个手机？เธอมีโทรศัพท์กี่เครื่อง我有两个手机。ฉันมีโทรศัพท์สองเครื่อง 现在几点了？ตอนนี้กี่โมงแล้ว 现在9点了。ตอนนี้9โมงแล้ว 多少เท่าไหร่ ใช้ถามเลขจำนวนมากกว่า 12这个夜间动物园有多少个动物？ในซาฟารีแห่งนี้มีสัตว์กี่ตัว 这个夜间动物园有1000个动物。ในซาฟารีแห่งนี้มีสัตว์ 1,000 ตัว 怎么样เป็นอย่างไร 你今天怎么样？วันนี้เธอเป็นอย่างไรบ้าง 还可以 ก็โอเคนะ 这店咖啡厅怎么样？ร้านกาแฟแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้าง 很好 ดีมากเลย 怎么 อย่างไร 你怎么去寺庙？เธอไปวัดอย่างไร 我自己走路去寺庙。ฉันเดินไปวัดเอง 你怎么这么高兴？เธอทำไมมีความสุขขนาดนี้ 因为我中彩票。เพราะว่าฉันถูกหวย เอาละค่ะ จบแล้วนะคะทุกคน เรามาทบทวนกันอีกรอบดีกว่าค่ะ 什么 อะไร 谁 ใคร 哪 อันไหน 哪儿 หรือ 哪里 ที่ไหน 什么时候 เมื่อไหร่ 为什么 ทำไม 几 กี่ ใช้กับเลขจำนวนน้อย 多少 เท่าไหร่ ใช้กับเลขจำนวนมาก 怎么样 เป็นอย่างไร 怎么 อย่างไร